วันนี้เราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Instruction นะคะบอกว่า choose the most appropriate option ให้เราเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุด ทีนี้ค่ะ โจทย์ของเราบอกว่า Max sad because he judged by his friends นะคะ Max เนี่ยเศร้าค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาเนี่ยถูกอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขาทำไมเอ่ย by ค่ะ ตรงนี้เนาะ ถ้าเราเจอ by นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นคำใบ้ละกันของ passive voice ค่ะ ก็คือตัวประธานเนาะจะต้องโดนกระทำแน่ๆนะคะ passive voice ค่ะ คือรูปที่ประธานโดนกระทำนะคะ ปกติเนี่ย อย่างเช่นทำไมคะ ถ้าครูวาพูดว่า เดี๋ยวขอเลื่อนมาตรงนี้นิดนึงละกันนะคะอ่ะถ้าครูวาพูดค่ะว่าเป็น active voice เนาะ ปกตินะคะ การเรียงประโยคแบบปกติเราจะเรียกว่า active voice เช่น I hit อะไรดีอะ I hit my brother ฉันตีน้องชายของฉัน ครูวานิสัยไม่ดีนะคะอ่ะ I hit my brother ทีนี้ถ้าเป็น passive voice ค่ะ อันนี้ความหมายเนี่ยจะเปลี่ยนไปเนาะ จากที่ฉันเนี่ยตีน้องชาย ถ้าอยากจะโฟกัสน้องชายที่ถูกตีมากกว่า เราอาจจะพูดได้ว่า my brother นะคะ was hit นะคะ แล้วก็ตรงนี้ by me ถูกน้องชายของฉันเนี่ยถูกตีโดยฉัน ซึ่งตรงนี้เนาะ ตรง by me นะคะ ถ้าอยากจะหมายถึงว่าน้องชายของฉันเนี่ยโดนตี แต่ไม่ได้อยากบอกว่าใครตี จริงๆ สามารถละได้เนาะ ตรง by me เนาะอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเจอในข้อสอบเราเจอ by แบบนี้ ก็รู้แล้วว่าแบบประธานเนี่ยต้องโดนกระทำแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในเมื่อที่ประธานโดนกระทำหรือเป็น passive voice ปุ๊บ มันจะต้องมีโครงสร้างของมัน ถูกไหม จากทำไมคะ ตรงนี้เป็น verb ช่องที่ 2 เนาะ อันนี้เป็น verb to be ค่ะ แล้วก็ verb ช่องที่ 3 เนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตรงนี้จะกลายเป็นอะไร โครงสร้างหลักของเขาเนาะ โครงสร้างนะคะ ก็เลยจะเป็น verb to be ค่ะ บวกกับ verb ช่องที่ 3 เนาะ โดยการที่เอาโครงสร้างนี้นะคะ เอาตัว verb to be เนี่ยไปผันตาม verb หลักเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นยังไง ตรงนี้นะคะ Max sad because อะไรคะ he ทำไมเขาเศร้าเนาะ เพราะเขาทำไมคะ mock อันนี้จะแปลว่าล้อเลียนนะคะ อ่ะ mock นะคะ จะแปลว่าล้อเลียน เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยน่าจะถูกล้อเลียนเนาะ เราจะพูดว่ายังไงดี he ค่ะ choice A choice B ตัดเลยเนาะ จะเหลือ choice C กับ choice D ก็คืออะไรคะ ประธานเอกพจน์ใช้ was ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C cat นะคะ Max sad because he was mocked by his friends นะคะ เศร้าเนาะเพราะเขาเนี่ยถูกเพื่อนของเขาล้อนั่นเองเนาะ อันนี้ค่ะ ทีนี้ขอเสริมนิดนึงจะเป็นวิธีการเปลี่ยนเนาะ สมมติถ้าครูวาพูดว่า my dad is repairing นะคะ repairing my computer พ่อของฉันค่ะกำลังซ่อมคอมพิวเตอร์ให้ฉันอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ active voice ถูกไหมพอเป็น passive voice ค่ะ ก็กลายเป็น my computer ทำไม my dad กลายเป็น my did ไม่ได้นะคะ พ่อต้องเป็นพ่อ my dad ค่ะ ทีนี้เลยอย่างที่ครูวาบอกถูกไหมคะ ตัวโครงสร้างเนี่ยให้เราเนี่ยใช้กับตัว verb หลักเนาะ ส่วนตัว verb ช่วยค่ะ ก็คือใช้ตาม tense เดิมเลยนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นอะไรคะ present continuous เนาะ ใช้ verb to be เหมือนเดิม ประธานเป็นเอกพจน์ก็ใช้ is เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 เอามาใส่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น verb รูป ing อยู่ถูกไหมคะ ตัว be ของเราค่ะ verb to be เนี่ยก็ต้องกลายเป็น verb ing ด้วย แล้วก็เติม repair เข้าไป repair ตรงนี้ก็จะเป็น verb ช่องที่ 3 แล้วนะคะ by my dad เนาะ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากละ by my dad เหลือแค่ my computer is being repaired ก็ได้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในเรื่องของ passive voice เนาะ โอเคค่ะ อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด Error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together